สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันพระเนาะ เดี๋ยวจะอัดคลิปนี่ไง ช่วยคน แป๊บนึงนะ สมุดธรรมะเนี่ย จะเอามาไว้ไปแจกคนนะเดี๋ยวให้มีเงินไปทำดีก่อน ถึงจะเอาไปแจก
เกงใหม่เกงเก่าลูกเลย
อันนี้หลวงพ่อเหลือค่ะที่ครูขอพรจะขอพรหลวงพ่อเหลือค่ะ พระพุทธพระธรรมก็มีหลวงพ่อวัดสังฆจายพระศรีก็มีพระอุปคุตนะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ตาม้าแต่ว่าที่ฝุ่นก็จับหิ้งพระแล้วล่ะ อยากจะเคลียร์ทำความสะอาดจังเลย
ไอ้เกมของมันเล่นยาก
มันต้องมีหาผ้า
ลงน้ำแล้ว
เราต้องเคลียร์พลังงานค่ะนะคะทุกคนจริงๆพระท่านก็เปื้อนหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวบอกเขา
ต้องใช้ฉันจะยังไม่ทำอะไรล่ะเพื่อนๆเราจะทำความสะอาด หิ้งอันนี้เป็นออมสินเอาไว้ใส่เงินไว้ทำบุญ อันนี้เอาไว้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมเราจะตั้งใจใหม่นะคะ
บ้า
โอ้หล่นหมดแล้วนะคะพี่น้อง วันนี้ก็นะคะจะเข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์ค่ะ 21 วันคลิปมหากาพย์21 วัน แล้วก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ หรือทุกช่องทางค่ะ 21 วันครูตัดสินใจใหม่แล้วว่าครูมีคอร์สออนไลน์อยู่ ในตัวเอง
ถ้าเราไม่ให้
ครูก็เลยอยากจะช่วยคนช่วยครู แต่คลิปนั้นเขาไม่อยากให้ไปเรียนแล้วล่ะ แต่ครูไม่สนใจแล้ว เพราะว่าครูว่าเงินที่ครูเสียไป 2,590 บาทอ่ะ มันต้องสามารถ ทำดีช่วยคนแบบคนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันอ่ะมันต้องมี ใครที่รักเราหรือไม่รักชอบหรือไม่ชอบเราไม่สนใจแล้วเพราะเขาจะตัดสิ่งนี้ไปเพราะว่าความรู้เนี่ยเป็นความรู้ดีมาก ที่ทำให้สำหรับคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ชีวิตพังหมดทางตัน การเงินติดขัด อยากให้การเงินคล่องตัวนะคือแบบ
โอ้วันจะ
อยากได้หลักหมื่นกว่าบาทอยากได้หลักแสนหลักล้านให้มันได้ภายในเดือนนี้ไปด้วยกัน
เอ้ยคนที่สอง เย้เย้เย้อยู่ให้ผม
หรืออยากได้เยอะกว่าเท่าไหร่เหมือนครูไปล้างจานได้10 วันวันแรกครูไปเขาได้ยอดขาย150,000คุณคิดดูนี่คือปาฏิหาริย์ของการสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้าน
ได้ ได้ ลงดีวะ
คือแบบ
แพ้พี่ว่าแพ้ พี่ออกตัวช้า
เปล่าเติมเยอะๆไหม เติมเยอะไหม มันมีตัววิ่งตัวเพิ่ม speed ด้วยไม่ใช่เหรอไหนอ่ะ
ไม่รู้อะโอ้ยวะตัวเขียว
ตัวออก
หิ้งพระสกปรกอ่ะ
ตัวนี้เล่นได้ตัวนี้คือตัวออก
จะเคลียร์
อ๋อนี่ไงสีฟ้า
ใครบ้างที่แบบว่านะคะหิ้งพระสกปรกเลยเนี่ยครูก็จะหาเงินไปซื้อ
สปีดดี เขาบอกว่าสปีด
น้ำอบมา ล้าง ทำความสะอาดหิ้งพระดีกว่าเพื่อนๆนะนี่วันพระ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำอบ
ถ้าพี่ชนะเดี๋ยวพี่ให้เป็นเลย
นี่เขียนใบสั่งจักรวาลมันมีอะไรที่เราได้เยอะแยะมากมายอ่ะ แต่ มันมีสิ่งหนึ่งที่ครูอ่ะ
ถ้าคนเราก็ได้เราใช้ตรงนี้แหละ
น่าเสียดายมากที่ครูไม่บางทีครูไม่น่าครูพูดกับ ลูกค้าครูทุกคนได้ครูก็จะพูดว่าเนี่ยนะมา ขายของออนไลน์ด้วยกันไหมมาสร้างตัวตนด้วยกันไหมเราแบ่งปันได้นะเพราะว่าเรามีความรู้ด้านนี้
โอ้ย
สำหรับใครที่อยากทำเนาะแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเขาจะทำหรือเปล่าเราก็เลยตั้งใจทำ บนโลกออนไลน์เพื่อจะเจอคนที่เขาอยากขายของออนไลน์จริงๆอ่ะนะ
เฮ้ยคนที่สองแล้วคนที่สองเอ๊ะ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 เข้าคนที่สองแล้วชนะแล้ว
ไหนๆก็จะนั่นแล้วเราก็เลยจะเปลี่ยน
แซง
พลังงานในคือทำความสะอาดเลยดีกว่าทุกคน ใครบ้างที่ไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระ ปีเสียค่ะนั่นคือปีเสียก็พังแล้วหินมงคลเราก็จะ เอาเขาไปไว้ที่ วัดก็ได้
เออคนที่สองแล้วชนะแล้ว อย่าคนที่สองไม่เอาคนที่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนพอล้างสงพระเสร็จแล้วก็ค่อยมาสวดมนต์ด้วยกัน
โดนเหลี่ยม โดนเหลี่ยม ใช้ผมนี้ดีกว่าผมนี่หนักอันนี้เอาไว้เล่นเกมทุกคน พ่อ ไอ้พวกนี้เอาไว้เล่นเกมบอลพ่อ ไอ้พวกนี้เอาไว้เล่นเกมบอลอันนี้มาครับรถ